بسم الله الرحمن الرحيم ถ้าเรามาถึงเนี้ยก็ยังเรื่องศอลาวาตอยู่เหมือนเดิม และก็เราก็มาเล่นถึงประโยชน์กันเราโดยสรุปนะ ประโยชน์ของการศอลาวาตกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คณีอันที่หนึ่งประโยชน์ของการศอลาวาตกับนบีก็คือการรับบัญชาจากคำสั่งอัลลอฮ์ คือมาถึงอัลลอฮ์สั่งให้เราทำแล้วเราก็ทำกัน มันก็อยู่ในการรับบัญชารับคำสั่งของอัลลอฮ์มาทำมันมีความหมายกว้างมากและก็ใหญ่มากและก็มีผลต่อการอิบาดะห์ของเรามากมายเลย อัลลอฮ์บอกว่ายา อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีอัลลอฮ์ลาวาแต่จริงเลยอัลลอฮ์และบรรดามาลาอิกะฮ์ของแกนั้นศอลาวาตกับนบี ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาพวกสูจงศอลาวาตกับนบีและกล่าวสลามให้มาก ขณะนี้นะว่าด้วยความหมายที่หนึ่งคืออัลลอฮ์ว่าศ็อลลูพวกสูจงศอลาวาตและเราศอลาวาตกัน นั่นแต่ครับว่าเรากำลังรับบัญชาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งให้เราทำและเราทำ การนี้คำว่าทำก็ต้องทำให้มากเห็นไหมทำอย่างสวยงาม กล่าวคำอย่างถูกต้อง นี่มากันนี้การรับบัญชาหมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าเบื่ออัลลอฮ์สั่งให้เราทำแล้วเราทำกัน เราก็ทำด้วยความเต็มใจ ด้วยความตั้งใจและก็ทำมาก เห็นไหมอัลลอฮ์ก็สัญญาเลยว่าถ้าเราทำตามแกมันจะเราบอกอิฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะ อัลลอฮ์ว่ามึงจงรักษาอัลลอฮ์ รักษาคือรักษาคำสั่งแก ยะฮฟะซกะแน่นอนอัลลอฮ์ก็จะรักษามึง อัลลอฮ์สั่งให้เราทำไรเราทำ เห็นไหมเนาะเราสั่งให้อัลลอฮ์ทำไร แต่นี่อันนี้ไม่มันแปลไม่ถูกต้องนะแต่ว่าแปลง่ายๆก่อนอัลลอฮ์สั่งให้เราทำแล้วเราทำ อัลลอฮ์เราสั่งให้อัลลอฮ์ทำไรอัลลอฮ์ก็จะทำกันนี่แต่ว่า อาหรับหรืออิสลามเราถือว่าการว่าสั่งอัลลอฮ์นั้นมันเป็นสิ่งที่ พอได้ปากกว้าง ก็เลยใช้คำว่า ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเรา คราวนี้ว่าอัลลอฮ์ว่าอิฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะ มึงจงรักษาอัลลอฮ์รักษาคำสั่งแก แน่นอนอัลลอฮ์ก็จะรักษามึง แต่หมายถึงว่าถ้าเราสั่งอัลลอฮ์สั่งให้เราทำแล้วเราทำ ยิ่งทำโดยทันใดยิ่งทำโดยตั้งใจ อัลลอฮ์ก็จะรักษาเรากันนี่ อิฮฟะซิลลาฮะและมึงจงรักษาอัลลอฮ์ ตะจิดฮูตุจาฮักแน่นอนมึงจะได้พบอัลลอฮ์นั้นมาอยู่ต่อหน้ามึงถ้าเบื่อมึงต้องการ ความหมายคือถ้าเรารับบัญชาของอัลลอฮ์มากๆเราศอลาวาตกับนบีมาก วันใดที่เราต้องการข้อช่วยแกกันนี่จริงๆคือเราชายแกนั่นแหละแต่ว่าโดยเราว่าคนมันเราคือคนต่ำล่ะอย่างว่าอัลลอฮ์คือผู้ยิ่งใหญ่วันนี้เข้าใจครับข้อกันในเบอร์เราข้อช่วยแก เบอร์แกชายเราทำโดยทันทีเบอร์เราข้อช่วยแก แกก็ทำให้เราโดยทันที มุสตะญาบทันทีทันใดนั่นก็เรียกมุสตะญาบอะไร แต่ถ้าเบอร์ใดอัลลอฮ์สั่งให้เราทำกัน เราเฉย สมมติ เราว่าเดียวก่อน หรือ เราทำแบบ ให้ผ่อนไปไม่ตั้งใจทำไม่อยากทำ ไม่ให้ละเอียดในการทำกันนี่ อัลลอฮ์ก็จะทำต่อเราแบบนั้นนั่นแหละ อัลลอฮ์สั่งเราให้เราทำเราบอกว่าเดียวก่อน วันหนึ่งพอเราจำเป็น แล้วก็ช่วยแกกันนี่แกก็บอกว่าเดียวก่อน เห็นไหม นี่คือตึงกันมาว่าใส่คนบางคนดูอาเขามุสตะญาบ พอเขาทันทีทันใดเขากระตือรือร้นกันนี่ เห็นไหมแล้วก็เมื่อกันนี่คำที่เราว่ายาอัยยูอัลลซีนเอานั่นตะกับว่าตะฟาอุล เป็นล่างดีสำหรับเราที่อัลลอฮ์เรียกเรานะถ้าเบอร์เราเป็นคนเราเป็นผู้ที่โซลาวาต แต่กับอัลลอฮ์เรียกเราว่าเราคือผู้ศรัทธา การคนอีมานคือใครล่ะก็คือคนที่ได้เข้าสวรรค์นะเสมอกำลังการันตีว่าคนใดก็ตามที่โซลาวาต คนคนนั้นคือชาวสวรรค์นี่ เห็นไหมเนาะ แล้วก็สิ่งไว้ก่อน เบอร์เราทำเมื่อที่อัลลอฮ์ทำกันอัลลอฮ์ว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีอัลลอฮ์บอกว่าจริงๆเลยอัลลอฮ์และมะลาอิกะฮ์ก็แกศอลาวาตให้กับนบี ถ้าเราทำเหมือนอัลลอฮ์ เมื่อนบีว่าผู้ใดทำเหมือนใครเป็นพวกนั้นกัน อะไรพออัลลอฮ์สั่งให้เราศอลาวาตอัลลอฮ์ก็ศอลาวาตเราก็ศอลาวาต เราคือพวกอัลลอฮ์กัน ก็เรียกฮิซบุลลอฮ์พรรคอัลลอฮ์ มาลาอิกะฮ์ศอลาวาตกับนบีเราก็ศอลาวาตเราก็คือพวกเดียวกับมาลาอิกะฮ์ลักษณะเหมือนกันกัน เห็นว่านะ อีกอันนึงนะที่ความยิ่งใหญ่ของการศอลาวาตต่อนบีนะสมัยที่อัลลอฮ์สร้างตัวอาดัม อัลลอฮ์ให้ตัวให้มาลาอิกะฮ์ทั้งหลาย คำนับทำการเคารพต่อตัวอาดัม โดยการทำตาหรอก แต่คำตอบเราไม่ใช่นะอัลลอฮ์ใช้คำว่า อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีเราพมาเลยครับว่าศอลาวาตไปถึงไหนศอลาวาตก็ถึงการให้ความยิ่งใหญ่ให้ความสำคัญต่อนบีกัน มาลาอิกะฮ์ก็ทำการให้ความสำคัญกับนบีมาลาอิกะฮ์ทุกคนนะ ให้การสำคัญกับนบีโดยการกล่าวคำกันอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยินามุฮัมมัด เราก็ว่านี่คือสิ่งที่อิบนุกอยยิมแกได้รวบรวมมาประโยชน์ของการศอลาวาต แล้วก็มันจะมีมาเดี๋ยวเขาคอยว่าต่อขึ้นต่อไปกัน หมายถึงว่า ทำให้ปลอดภัยจาก โทษในกูโบทำให้ปลอดภัยจากความอันตรายน่ากลัวของกิยามะฮ์เดี๋ยวเราต้องขึ้นเราค่อยว่า คือนี้มันจะมีศอลาวาตตรงนี้ก่อนเนาะ เขาหวานแต่นี้เขาไม่ใช่นบีหวานนะ เขาว่าผู้ใดก็ตาม กล่าวคำว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดกะมาฮุวะอะฮลุ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดกะมาตุฮิบบุวะตัรฎอเท่านี้ ว่าให้จำนวน เขให้เป็นเขนะ แน่นอนคนคนนี้จะได้ฝันเห็นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้คือเขาทดลองมาแล้ว เดี๋ยวผมจะหานี้ผมเก็บอะไรเนาะ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยินามุฮัมมัดกะมาฮุวะอะฮลุอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยินามุฮัมมัดกะมาตุฮิบบุวะตัรฎอ ถ้าว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาเป็นเรื่องใหญ่มากบางคนว่าเอาข้อวันนี้มาซ่อนมาได้ไหมมันสูงแรงไม่ใช่มาสูงไหม ทุกคนใครไม่อยากว่างจะฝันเห็นนบี อย่ามาเนาะนั่นคือความหวังความฝันสูงสุดของพวกเรา เราทำแล้วผลตอบรับได้หรือไม่ได้อย่างน้อยเราได้เลยคือการศอลาวาต อย่างน้อยเราได้เลยคือเราเป็นผัวของอัลลอฮ์อย่างน้อยเราได้แล้วเราเป็นผัวของมาลาอิกะฮ์ อย่างน้อยเราได้แล้วที่นบีแกประกัน1 2 3 4 5อย่ามาเรายิงไล่ทีอย่างดี50ทีเป็นอะไรเป็นอะไร100ทีเป็นได้พันทีเป็นได้ ชายที่ก็ได้แต่ว่าไอ้นี้เขากำหนดเอาให้เป็นเขเวลาหวาอย่าเป็นกูกันนี่ เนี่ยเนาะถ้าพันก็ต้องพันร้อยนึงไอ้เจ้าพันพันกับหนึ่งถ้าร้อยกับร้อยกับหนึ่ง ร้อยกับห้าร้อยกับเจ็ดอะไรแต่เนาะแต่ให้เป็นเขเขาบอกว่า ทำไปนานๆก็ได้ฝันเห็นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดีไม่ได้เราว่าแล้วว่าผู้ใดก็ตามนบีว่าผู้ใดก็ตามฝันเห็นกูว่านั่นคือของจริง ของแท้ก็แล้วแต่ บางคน อันนี้มาจากการเหลานะมาจากการเหลา บางคนฝันเห็นไกลๆบางคนก็ฝันเห็นได้จับมือ บางคนฝันเห็นได้กอดได้จูบนบี บางคนฝันเห็นถึงขนาดว่าได้ไปบานแก ก็แล้วแต่กันนี่แต่ว่าถ้าว่าสิ่งเหล่านี้ทุกคนมีสิทธิ์ ก็แล้วแต่ว่าอัลลอฮ์จะช่วยเราได้แค่ไหนหรือเราแข่งขันจริงจังแค่ไหน แต่ว่านี่คือสิ่งที่เราควรทำนะและโดยเฉพาะในคำซุกเห็นว่าตอนนี้มันซ้ำนะซอยตอนนี้ซอยความดีนั่นคือคำซุกวันซุกและการเดือนบวช อย่างว่าเนาะเราก็ควรทำ ซึ่งเรื่องก่อนมันจะมีหุกมนะซึ่งเรื่องก่อนถ้าคนทำชั่วสมมติเป็นคนเล่นพายเยอะสมมตินะ แล้วเกิดฝันเห็นนบีสมมติ เขาฮารัมแม่เหล่าใครวันนี้ บาปมันการเหล่าเขาวะนะ แต่เหล่ากรณีต่างกันเหล่าถ้าคนคนนึงเป็นคนอีมันไม่ยังปกติเป็นคนดีธรรมดามันเราไม่รู้มันเราไม่แต่ว่าเป็นคนไม่ยัง แล้วฝันเห็นนบีกันนี่อันนี้สมควรเหล่าเพื่อน สมควรเหล่าเพราะอะไร เพื่อต้องการให้คนอื่นเขาทำอยากทำอยากเป็นอยากเอาจริงอย่ามาเนาะเมื่อก็ชวนเพื่อนช่วยกันชวนกัน นะ วัลลอฮุอาลัม เนี่ยใครไปเอาตัวกันเนาะ แต่อันนี้เฉพาะนี้นะแต่ว่าเฉพาะนี้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวเขาได้มาเปลี่ยนเนาะ